สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันอังคารที่ 26 สิงหาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 26 สิงหาคมอายุ 18 ขึ้นไป แล้วก็ทุกท่านนะคะ ที่เกิดในวันอังคารทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเริ่มต้นที่การงานของเรานะคะไพ่ใบแรกคือห้าไม้เท้าขัดแย้งนะคะไพ่ใบที่2คือ Ace of Pentacles นะคะทำนายจากภาพนะคะ ขัดแย้งแล้วก็ความสำเร็จ แน่นอนที่สุดชั่วโมงนี้อาจจะมีหน้าที่การงานที่ดู ไม่ก้าวกระโดดเลย เป็นไปได้ยาก มีความยุ่งยากในการทำงานนะคะ แต่เชื่อว่าหลังจากนี้ผ่านไปนะคะ ท่านจะดีขึ้น งานการที่ท่านลงทุนไว้อยู่แล้วนะคะ ให้เลือกที่จะ รออดทนนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำงานไปเรื่อยๆนะคะ เชื่อว่า หลังจากนี้ท่านจะดีขึ้นนะคะ ความทุกข์ยากความลำบากผ่านไปแล้วนะคะ จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาขออวยพรให้ท่านมีโชคดีนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ท่านผู้ใดที่รอตำแหน่งงานเป็นไปตามขั้นตอนนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของ การเงินในบัญชีของท่านนะคะไพ่ใบแรกคือ King of Cups นะคะไพ่ใบที่2คือ8ดาบนะคะ อันนี้เป็นความสำเร็จนะคะ เป็นความโชคดีนี่เป็นเคราะห์นะคะ แนะนำว่าไม่ให้ลงทุนในพื้นที่เสี่ยง แล้วก็ ไม่อยากให้เรื่องของการหยิบการยืมทำให้ท่านเสียเพื่อนเสียเงินนะคะ เลือกที่จะให้เท่าที่ให้ได้ แล้วห้ามเซ็นเอกสารสำคัญสำคัญค้ำประกันอะไรให้ใครเด็ดขาดนะคะ มีโอกาสที่จะล้มเหลวเดือดร้อนด้วยเพราะ คนที่เรารักนะคะ โชคลาภลาภลอยก็จะมาจาก คนไกลมากกว่านะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรักนะคะไพ่ใบแรกของความรักคือ Knight of Pentacles ไพ่ใบที่2คือ The High Priestess นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่พลังงานและเป็นไพ่ที่มีความเป็นบวกเยอะนะคะ นี่ก็บวกนะคะ ทำนายว่าท่านจะมีโอกาสได้จัดงานมงคลสมรสคนที่รอทางไกลจะกลับมาเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ เป็นอะไรที่จะมีความพิเศษ ประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นท่านใดที่รอคอยความรักจะมีโอกาสได้เจอคนที่รัก ท่านผู้ใดที่มีความรักอยู่แล้วจะมีโอกาสพัฒนาไปถึงงานแต่งนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะไพ่ใบแรกก็คือสี่เหรียญไพ่ใบที่2คือสี่ไม้เท้าเป็นสี่สี่เท่ากันนะคะสี่เหรียญเป็นเชิงลบแต่สี่ไม้เท้าเป็นเชิงบวกนะคะทำนายว่าท่านที่มีอาการเจ็บป่วยของร่างกายอยู่แล้วนะคะ รักษาตามอาการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ ท่านจะมีโอกาสหายป่วยหายไข้นะคะ ไม่ว่าท่านจะป่วยเป็นโรคอะไรหรือเป็นแบบไหนมีสัญญาณแบบไหนนะให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ รักษาตัวเองด้วยการทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกาย นั่งสมาธินะคะ นอนหลับให้เพียงพอด้วยนะคะ อยากให้ทุกท่านหันมานั่งสมาธิสวดมนต์กันนะคะ ดีจริงๆ อยากให้ทำนะคะ พยายามกันวันละเล็กวันละน้อยก็ได้นะคะ ฝึกสวดมนต์นั่งสมาธิกันค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภและลาภลอยนะคะไพ่ใบแรกคือ เจ็ดถ้วยไพ่ใบที่สองคือ แปดเหรียญนะคะ เชื่อว่าท่านจะมีโอกาสได้ถูกโชคลาภลาภลอยก้อนใหญ่นะคะจากความที่ เหมือนรอคอยเหมือนความสำเร็จกำลังจะเข้ามานะคะ ขอให้ท่านมีโชคมีชัยจาก โชคลาภลาภลอยขอให้เป็นเศรษฐีกันนะคะซื้อกับใครก็ได้นะคะถ้าฝันถึงบรรพบุรุษให้ซื้อหรือแม้แต่มีสัญญาณในใจอยู่แล้วว่าเราอยากซื้อตัวไหนซื้อได้เลยนะคะแม่เชื่อว่าคุณ มีโอกาสที่จะถูก รางวัลใหญ่ๆนะคะลักษณะของคนวันอังคารคือคนกล้าหาญเป็นคนที่ตั้งใจแล้วเป็นคนใจร้อนนะคะทีนี้เรื่องของความกล้าหาญทำให้ท่านมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนมากหน้าหลายตาแต่ในขณะเดียวกันความใจร้อนของเราทำให้เราตัดสินใจเร็วนะคะตัดสินใจแบบฉับพลันนะคะเลือกที่จะ ค่อยๆหาความรู้แล้วก็ ค่อยๆตัดสินใจนะคะสีที่ดีคือแดงชมพูส้มนะคะสีไม่ดีคือเขียวฟ้านะคะเลขที่ดีคือ3 6 9 12 15นะคะสุขภาพที่ควรระวังก็คือหัวใจความดันนะคะ ระบบภายในทั้งหลายไมเกรนนะคะอัญมณีดีก็คือโกเมนแล้วก็ทับทิมนะคะวันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่26สิงหาคมนะคะขออวยพรให้ท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะทุกท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะมีเงินทองนะคะเหลือกินเหลือใช้เป็นเศรษฐีกันนะคะ สุขภาพใจสุขภาพกายแข็งแรงค่ะขอบคุณมากๆค่ะ